ขณะนี้ 6:28 นาทีนะครับมาติดตามข่าวเช้า Workpoint ทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 และอีกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับชมผ่านทาง Facebook Live หรือว่า YouTube Live นะครับเข้าไปที่ข่าว Workpoint 23 นี่นะครับทักทายคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่นะครับส่งข้อความมาคุยกันเช้าวันนี้
ค่ะ
ก็มาที่ข่าวกันต่อนะพี่แป๊ะน้องหยก
ค่ะ
ก็มีเรื่องของศึกต่างค่ายนะครับคือมีทหารไปนั่งกินข้าวต้ม แล้วก็ไปคอมเมนต์กันในร้าน แต่ละคนเนี่ยก็มาจากต่างที่ต่างสังกัดกันนะครับไม่เคยเจอกันไม่เคยรู้จักกันหรอกแต่คอมเมนต์กันเพราะว่าเมาด้วยกันทั้งคู่นี่นะฮะ แล้วก็ยิงกันจนกระทั่งอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนตี 2ของวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา ทางตำรวจสภ.เมืองยะลาได้ไปตรวจสอบนี่ร้านข้าวต้มชื่อว่าร้านน้องฟ้าอยู่ในตัวเมืองยะลานี่แหละนะครับ อยู่ถนนจงรักเขตเทศบาลนครยะลาครับหลังจากได้รับแจ้งบอกว่าเนี่ยมีการยิงกันกระหน่ำยิงเกิดขึ้น โดยฝ่ายที่โดนยิงเนี่ยเป็นทหารพรานนะฮะ จ่าสิบเอกทวัฒน์วงไพรอายุ 44 เป็นทหารพรานสังกัดอยู่กรมทหารพรานที่ 46 อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสตำแหน่งเป็นรองผบ.ร้อยทพ 4614 ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด 9 มม.เข้าที่บริเวณหน้าอกใต้ราวนมซ้ายรวมทั้งสิ้น 9 นัดเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่คาร้าน นอกจากนี้ครับยังมี ลูกน้องที่มาด้วยกันเนี่ยได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนก็คืออาสาสมัครทหารพรานอาชัชชานนท์ลายสิงห์สังกัดเดียวกันนะครับโดนยิงเข้าที่ขา นี่ฝ่ายทหารพรานนะฮะโดนยิงตายโดนยิงเจ็บ มาจากรือเสาะนราธิวาส ส่วน ฝ่ายที่ยิงเนี่ยนะครับมือยิงเนี่ยก็เป็นทหารเหมือนกันครับ ก็คือร้อยโทพจรินทร์วังขุนพรหมอายุ 41 ปีคนนี้นะครับ สังกัดร152,003 ค่ายสิรินธรอยู่ที่ตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี ทางตำรวจก็ได้มีการควบคุมร้อยโทพจรินทร์ซึ่งตอนที่ไปจับเนี่ย ยังมีกระสุนอยู่คาแมกกาซีนอยู่ 4 นัดนะครับ จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตอนประมาณ 1:30 น.ทั้งสองฝ่ายได้เดินทางเข้ามาในตัวเมืองยะลานะครับนี่ฝ่ายหนึ่งสังกัดอยู่ค่ายทหารพรานที่รือเสาะนราธิวาสอีกฝ่ายอยู่ยะลังปัตตานีแล้วก็มาเจอกันที่ยะลา แล้วก็เข้าไปนั่งกินข้าวต้มอยู่ในร้านที่เกิดเหตุก็มานั่งอยู่โต๊ะใกล้ๆกันครับ ฝ่ายของจ่าสิบเอกทวัฒน์เนี่ยผู้เสียชีวิต และร้อยโทพจรินทร์ผู้ก่อเหตุเนี่ยเรียกว่ามีอาการมึนเมาด้วยกันทั้งคู่ พอมานั่งโต๊ะใกล้ๆกัน ก็มีการเขม่นกันมองหน้ากันไปมองหน้ากันมา เรียกว่าแบบมองแบบหึ่มๆกันเนี่ยนะฮะจากนั้นก็มีการโต้เถียงกันสุดท้ายมีการทะเลาะวิวาทกันทางร้อยโทพจรินได้มีการชักปืนออกมายิงกระหน่ำใส่ฝ่ายของทหารพรานทำให้จ่าสิบเอกทวัฒน์เนี่ยโอ้โหนี่โดนไป9นัดคุณผู้ชมฮะ เสียชีวิตคาการทะเลาะวิวาทกันทางร้อยโทพจรินได้มีการชักปืนออกมายิงกระหน่ำใส่ฝ่ายของทหารพรานทำให้จ่าสิบเอกทวัฒน์เนี่ยโอ้โหนี่โดนไป9นัดคุณผู้ชมฮะ เสียชีวิตคาร้านข้าวต้มเลยครับนี่นะครับ ทีนี้เนี่ย ลูกสาวเจ้าของร้านข้าวต้มบอกว่าเนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็กำลังทำงานกันวุ่นวายเลยนะเนี่ยร้านเพิ่งจะเปิดได้แค่3วันเองเพราะว่าหยุดสงกรานต์ไปหลายวันเนี่ยโอ้โหลูกค้าก็เต็มร้านนะครับปกติเนี่ยร้านเนี่ยเปิด 6 โมงเย็นถึงตี 2ประมาณตี 1เนี่ยร้อยโทพจรินผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามาที่ร้านก่อนโดยมากัน4คนนั่งอยู่ที่โต๊ะที่2ของร้าน ส่วนฝั่งของทหารพรานเนี่ย มาทีหลังมานั่งโต๊ะหน้าร้าน ต่อมาผู้ตายเนี่ยลักษณะเหมือนจะเดินมาทักผู้ก่อเหตุโดยลักษณะเข้ามาจับมือกอดคอพูดคุยกันปกติ ผ่านไป 20 นาทีร้อยโทพจรินผู้ก่อเหตุได้ชักปืนเข้ามายิงใส่1นัด หลังจากนั้นรัวซ้ำอีก8นัด คาดว่านะฮะอันนี้ลูกสาวของร้านข้าวต้มบอกว่าเนี่ยไม่รู้ว่าเคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหน้านี้หรือไม่ นี่นะครับ เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เป็นลูกค้าประจำของร้านนี้ เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ต้องปิดร้านอีกแล้วครับเพราะว่าต้องปิดร้านทำบุญแล้วเนี่ยมีคนมาตายในร้านเนี่ยนะฮะ
อืม
ทีนี้เนี่ยทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเนี่ยพลตำรวจตรีธินกรรังมาศให้สัมภาษณ์กับนักข่าว Workpoint บอกว่าได้สอบพยานทราบว่าทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันในร้านข้าวต้ม แล้วก็มีการยิงกันเท่าที่ฟังดูเหมือนกับว่าเป็นเรื่องทะเลาะเกี่ยวกับเรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของยศตำแหน่งเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ทั้งคู่นะครับก็ทะเลาะกันในร้านข้าวต้มนะครับ ก็ มีการสุดท้ายก็มีการทำร้ายกันนะครับแล้วก็ผู้ที่ ก่อเหตุก็ชักอาวุธปืนยิงนะครับ สาเหตุก็เกิดจากการทะเลาะวิวาทกันครับ เท่าที่ฟังจากพนักงานสอบสวนนะครับก็เป็นการพูดข่มกันนะครับในเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับก็คงเป็นประเด็นในเรื่องของการข่มเรื่องของ เรื่องยศเรื่องตำแหน่งกันครับ
เรื่องนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับทางตำรวจก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาทางร้อยโทพจริน3ข้อหานะครับเรื่องของฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็เรื่องของคดีพกพาอาวุธปืนนะครับ นี่นะครับทีนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะหลายคนก็อาจจะเกรงว่าเอ๊ะจะเป็นเขาเรียกอะไรอะรอยร้าวต่างหน่วยงานต่างสังกัดกันเนี่ย
ครับ
ฝ่ายหนึ่งเขาอยู่ค่ายสิรินธรที่ปัตตานี ส่วนฝ่ายผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ค่ายทหารพรานที่นราธิวาส
ครับ
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเขาเรียกอะไรอ่ะ การล้างแค้นแทนเพื่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ล่าสุดทางโฆษกกอรมนภาค 4 พันเอกเกียรติศักดิ์นีวงศ์ บอกว่า กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องส่วนตัวโดยมีมูลเหตุเกิดจากการกินเหล้าแล้วขาดสติขอยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับความมั่นคงแน่นอน ผู้ก่อเหตุเนี่ยที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ค่ายสิรินธรที่ปัตตานีก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสายงานที่ประจำอยู่ในกองพันไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ภาคสนามนะครับเรื่องนี้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะว่ากันไปตามกฎหมายดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไปทางกอรมนภาค 4 ผู้บังคับบัญชาก็ได้เน้นย้ำมาโดยตลอดเรื่องการประพฤติทำตัวในที่สาธารณะตักเตือนกำลังพลไม่ให้ทำตัวผิดกฎหมายนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยบุคคลที่ก่อเหตุเป็นทหารเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ต้องส่งตัวขึ้นศาลทหารนะครับ ก็ ทาง โฆษกกอรมนภาค 4 ก็ว่าแบบนี้
ครับ
นี่นะครับ
อืม